หยุดมองภาพที่สวยงาม ชีวิตหลอมเป็นหนึ่งกับธรรมชาติ แล้วคุณจะเป็นสุข ที่บ้านเราไม่มีดอกไม้หรอก เพราะเราเด็ดเองแหละ <laughs> ความสุภาพเป็นดอกไม้ของมนุษยชาติ ดอกไม้ทุกดอกบานตามเวลาของมันเสมอ การอยู่กับธรรมชาติทำให้เราฝึกอะไรได้หลากหลายขั้น การที่มีธรรมชาติทำให้ชีวิตเรามีสีสันมากขึ้น ความรักก็เหมือนดอกไม้ ถ้าบานก็สวยงาม เวลาเหนื่อยๆ มาเห็นดอกไม้แล้ว รู้สึกสดชื่นค่ะ ดอกไม้ที่สวยงาม คือดอกไม้ที่เบ่งบาน ความสวยงาม บางที ก็เหมือนดอกไม้ ดอกไม้คือสิ่งที่สวยงามมากๆ ความงดงามของสวนคือดอกไม้ที่เบ่งบาน ความสุขอีกอย่างคือการดูดอกไม้ เราเป็นคนเรียบร้อย เหมือนดอกบัวที่ถูกพับกลีบไว้นั่นแหละ ดอกไม้ทุกดอกบานตามจังหวะของมัน ธรรมชาติก็ยังต้องการดอกไม้ ก็เหมือนที่เราต้องการเธอนั่นแหละ ดอกไม้บางดอกอาจจะมีความแปลก แต่มีความสวยอยู่เช่นกัน อะไรก็ไม่ทำให้สบาย เหมือนตอนที่ดูดอกไม้อยู่ อยากอยู่ท่ามกลางดอกไม้ อยากถ่ายรูปคู่กับคนที่ใช่ ในสวนดอกไม้ ดอกไม้ก็มีความสวยในแบบของมันเองค่ะ ขอบคุณเจ้าของบทความดีๆ ที่ Papa ได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ